สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะผีดัง อยู่กับผม เพลเยอร์ พิธีกรสุดหล่อ
และผมมิสเตอร์แสง พิธีกรหน้าแป๊ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพเนื้อหาและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ใจดี และใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิป ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ใครไม่เชื่อ อย่าลบหลู่
สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะขอต้อนรับสู่รายการเกาะผีดังวันนี้นะครับเราอยู่ในแอปหาเพื่อนหาแฟนนะครับผมนะวันนี้จะมี เอ่อแขกรับเชิญของเรานะจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เขาได้เจอกันนะครับผมนะในชีวิตจริงเลยนะครับประสบการณ์ของเขานะครับชื่อคาเวียนะครับผมนะนะชื่อเล่นของเขาชื่อคาเวีย
อายุสิบสี่
อายุสิบสี่ปีใช่ครับก็ ตอนนี้เขานั่งอยู่ในห้องอยู่กับเราแล้วนะครับขอเชิญต้อนรับ เข้าสู่ รายการเกาะผีดังเล่าเรื่องของคุณคาเวียกันเลยนะครับกับเรื่องชื่อเรื่องว่า ห้องเรียนตอนตีสามนะครับ ก็ชื่อนี้ก็ขนลุกน่าดูนะครับตอนนั้นแล้วเพื่อการไม่เสียเวลา
น่ากลัวมากนะครับอ่ะ โอเคครับงั้นก็เชิญเลยครับ
ขอ ต้อนรับคุณคาเวียเลยครับผม
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 คุณคาเวีย ในเรื่องเรื่องราวของเอ่อห้องเรียนตอนตีสามนี้เป็นเป็นมายังไงครับตั้งแต่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็เป็น หนึ่งปีนะครับที่ผมได้ไปเจอ ในเรื่องเรื่อง
เจอเจอที่ห้องเรียนนะครับ
เจอเจอที่ห้องเรียนครับเป็นผมอยู่โรงเรียนประจำครับ
อ๋อ อ๋อโรงเรียนประจำด้วย
อ๋อโรงเรียนประจ
อ่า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  แล้วไงต่อครับ
ก็คือตอนนั้นอ่ะเป็นเวลาช่วงตีสองครึ่งผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าเพิ่งนึกออกว่ายังไม่ได้ทำการบ้าน
เออเออ
ก็การบ้านที่ห้องเรียน
อ่าแต่ก็คือเดี๋ยวเดินเท้านะครับตอนนั้นเราเราอยู่ที่โรงเรียนประจำตอนนั้นเราอยู่หอนอนหรือว่าห้องเรียน
และทีนี้
ตอนตีสองครึ่ง
ก็ไม่มันเป็นหอนอนกับห้องเรียนผสมกันครับ
ำอ๋อคือมันอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะ
อ๋อ ห้องนอนอยู่ด้วยกันอ่าโอเคอยู่ด้วยกันอ่าอ่าอ่าแล้วอยากรู้ไปทำอะไรที่นั่นนะครับผมก่อนหน้านี้ไปอยู่ไปทำไมถึงอยู่ที่นั่นอ่ะ
เออผมผมไปเรียนด้วย
อ๋อไปเรียนดูฮะ
เอาไม่ไม่ คือว่าในตอนตอนตีสองอะนะ
อ๋อตอนที่สองก็คือผมผมไปนอน
อ่า
อ่านอนนอนที่ห้องนอน
อ่านอนที่ห้องนอนแล้วผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะผมนึกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวออธิบายให้เข้าใจก่อนได้ไหมครับว่าว่ามันเป็นตึกเป็นหอนะครับหรือยังไงอธิบายให้เข้าใจหน่อยว่าโครงลักษณะโครงร่างมีกี่ชั้นอะไรเงี้ย
มัน มันมัน มันเป็นตึกครับมีอยู่เจ็ดชั้น
ตึกมีเจ็ดชั้นอ่าครับ
อ๋อเจ็ดชั้น อ่าอ่าอ่าเจ็ดชั้น
ครับ
แล้วแล้วแล้วห้องห้องเรียนที่เราเจอผีเนี่ยชั้นไหน
ชั้นสามครับ
ชั้นสาม
แล้วแล้วห้องที่เรานอนชั้นไหน
ครับผม
ห้องห้องผมนอนช่วงนอนหนึ่งนี้เป็นชั้นสี่
อ๋อชั้นสี่ห้องนอนของมหนึ่งเนาะ
เหมือนเราเลย
ตอนนี้มหนึ่งอ่าอ่าชั้นสี่โอเคครับ โอ้ไม่ก็ห่างกันชั้นเดียวอ่าแล้วแล้วแล้วไอ้ตรงห้องห้องนอนกับห้องห้องเรียนเนี่ยมันตรงกันไหมตรงกันไหมข้างบนกับข้างล่างอะตรงกันไหม
ไม่ตรงกันครับ
อ๋อถัดไปอีกเนาะโอเคอ่ะเล่าต่อเลยครับ
โอเคครับงานต่อเลยครับผม
โอเคครับแล้วทีเนี้ยผมก็อ่ะสะดุ้งตื่นพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บผมก็บอกว่า
อยู่ห้องนอนใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ห้องนอนตอนตีสองครึ่งอ่าโอเคครับ
อ่ะตีสองครึ่งตื่นห้องนอนนะครับ
แล้วทีเนี้ยก็บอกว่าเฮ้ยมึงตื่นหน่อยดิ กูจะไปเอาการบ้าน
อ๋อก็คือบอกเพื่อนใช่ไหมครับ
เพราะว่า
ปลุกเพื่อนให้ไปไปเอากันบ้านเป็นเพื่อน
อ่าใช่
อ๋อสมุดสมุดกันบ้านเหรอที่จะอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
อ่าอ่าตอนมีพวกเพื่อนกี่คนกี่คนไปด้วยกัน
โอเคครับ
ไป ตอนนั้นไม่ได้ไปเพราะว่าเพื่อนมันหลับหมดแล้วเพราะว่าผมปลุกเพื่อนทีไรเพื่อนไม่ตื่น
ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่าอ่าเฮียตาครับ
อ่าพอปลุกปุ๊บเพื่อนบอกเอ้ยเยี่ยมไปคนเดียวได้ ไม่มีอะไรหรอก ทีนี้ผมก็แบบว่าอ่ะ
อ่าเราไม่ได้คิดอะไรอ่า
โอเคก็ได้ ก็แบบว่าเชื่อเพื่อนนะ
อ่า อ่าอ่าครับ
ไปแบบตัวคนเดียวเลย
ก็เชื่อเพื่อน
เจอคนเดียว
ไปคนเดียวเลย
โอเคครับ
อ่าอ่า
ก็คือไปคนเดียวพระไม่ได้ห้อยไม่มีไม่มีสักอย่างเลยคือตัวโล่งๆ
โอ้ ไปตัวเปล่าๆโล่งๆเลย
เราเปล่าๆตอนนั้นก็ตีสองครึ่งเนาะกว่าๆเนาะ
ครับ
<laughs> แต่สงสัยคิดยังไงถึงไปเอาการบ้านตอนนั้น
ไม่มีเวลาทำหรือเปล่าเพราะว่า
ก็
อะไรด้วยโอเคครับ
เออคือ
หรือว่าจะทำการบ้านไม่เสร็จหรือยังไง
งานงานมันเยอะครับแล้วก็มันเป็นงานส่งพรุ่งนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อส่งพรุ่งนี้โอเคโอเคอ่าครับก็คือจะไปเอามาทำว่างั้น
โอเคครับ
ใช่
ต่อเลยต่อเลยครับ
โอเค อ่าต่อเลยครับ
รอลุ้นอยู่
เดินเดินเดินเนาะอ่าเดินเนาะให้
โอเค แล้วทีนี้เราก็ลงมาจากชั้นสี่ลงมาชั้นสามก็เป็น
อ่า
บันไดที่มันแบบว่า แต่ว่าไม่ไม่ค่อยเสมอกันก็ลงมา
ครับ
โอ้บางคันก็สูงบางคันก็ชันเนาะ
อ่าพอลง ใช่
อ่าอ่า
แล้วก็ลงมาจากชั้นสามเนี่ยรู้สึกว่าจะเปิดไฟบ่อยสุด เป็นเป็นเปิดไฟทั้งชั้น
แล้วสามเปิดไฟเนาะ
อ่าแต่ตอนนี้มันไม่เปิด
อ๋อ โอ้ยชั้นสามไม่เปิดไฟ
โอ
คนลุก้นะ
ย
มันไม่เปิดคือมันปิดหมดเลยปิดปิดแม้กระทั่งไฟบันได
อ่าอ่า
คือมืดหมด
อ่าอ่า
แล้วก็
เลย
โอ้ย
มืดหมดเลย แล้วก็ไป
อุ้ย
อ่าอ่า
เออแล้วก็ไป พร้อมกับโทรศัพท์ ส่องไฟฉาย เดินไป
อ่ามาครับ อ่า
พอเวลาเดินไปรู้สึกว่ามัน คือคือหัวผมมันคิดอะไรไม่รู้ก็คือ ทำไมเราเดินแล้วมัน ปลายปลายตีนเราเนี่ยมันจะเย็น แล้วก็เราจะเดินช้ามาก
อ่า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 
อ่า
มันจะเดินแบบเดินช้ามากปกตินี่เดินเดินแป๊บเดียวถึงแต่ว่าวันนี้มันเดินช้า แล้วก็มันเย็นแล้วก็
เออเป็นไงวะ
พอเดินแล้วมันเสียวสันหลังใช่ไหม
อ่าอ่าเดินเสียสลับนะ
เดินไปขาขาไปเอ้ยไม่เท่าไหร่ก็คงคงแบบในในหัวนั้นก็แบบอากาศเย็นมั้งเพราะว่าช่วงนั้นฝนมันตกด้วย
อ่าอ่า อ่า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 
อ๋อหน้าฝนพอดีมั้ง
ใช่ พอเดินถึงหน้าห้องตอนแรกเรานึกว่าเออสองประมาณตีสองสี่สิบแล้วมั้ง
อ่า
เปิดมาอีกทีเออ ตีสามแล้ว
โอ้
เปิดมาตีสามแล้วแล้วก็
อืมอืมอืม
ตอนแรกก็แบบ ก็สงสัยสมองเรามันล่าช้ามั้ง
เออเออ
คงแบบว่าเออคงไม่มีอะไรหรอกก็ ก็ก็แบบว่าลองไปเปิดไฟดูไฟ ไฟสวิตช์ไฟในห้องอ่ะ
ห้องห้องเรียนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ติด ใช่สวิตช์ไฟในห้องไม่
ไฟไม่ติดด้วย
อุ้ย น่ากลัวนะบรรยากาศตอนนั้นตีสองขึ้นจะตีสามอ่ะ
เริ่มน่ากลัวแล้วนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็แบบว่า เอ๊ะช่างไม่ไม่เป็นไรผมบางทีแบบช่างเขามาซ่อมไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็คือหากระเป๋า
อ่าอืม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 
ก็ ก็หากระเป๋าสักพัก ไอ้เหี้ยกระเป๋ากูอยู่ไหนกูตั้งไว้อยู่ตรงนี้วะ
ก็คือเป็นไปโต๊ะไปโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมครับ
โต๊ะเรียน
หากระเป๋าสักพัก ไอ้เหี้ยกระเป๋ากูอยู่ไหนกูตั้งไว้อยู่ตรงนี้วะ
ก็คือเป็นไปโต๊ะไปโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมครับ
โต๊ะเรียน
อ่าเราเรียนแล้วก็หาโอเคโอเค
ใช่ อืม
หากระเป๋าไม่เจอ
ก็คือหากระเป๋า หากระเป๋าแล้ว คือผมจำได้ว่ากระเป๋าผมอะตั้งไว้อยู่ด้านล่างเก้าอี้
อุ้ย
อ่า
ที่กองกอง
อุ้ย
แต่หา
เก้าอี้ฮะ
แม่งเจอแต่กระเป๋าเพื่อนไม่เจอกระเป๋าตัวเอง
เฮ้ย
แล้วก็แบบว่า ปวดตอนนั้นก็แบบว่าไอ้เหี้ยเพื่อนแกล้งหรือเปล่าวะ
อ่าอ่าอ่าหรือเพื่อนแกล้งอะไรเงี้ยเอาไปซ่อนอ่ะ
แต่ตอนแต่ตอนนั้น ไม่แต่ว่าคิดดูอีกทีไอ้เหี้ยแม่งตีสามแล้วมันจะมีเวลาไหนมาแกล้งวะ
นั่นสิเพราะมันดึกแล้วอ่ะใครจะลงมาแกล้ง
เออ ใช่ไม่ไม่มีใครลงมาแกล้งหรอกโอ้ไม่ใช่เรื่องหรอกมั้ง
ใช่
เออจริง
อีกอย่างคือผมลงมาคนเดียวเพื่อนแม่งนอนหมดแล้ว
ว้าย
อืมอืมเฮ้ย
น่ากลัวมากเลย
นี่น่ากลัวท่านผู้ชมก็คิดภาพตามเลยนะครับ
เออ
ดูภาพตามนะครับท่านผู้ชมนึกภาพนะห้องเรียนไฟไม่ติดตอนตีสามแล้วกระเป๋าหาย
อ่าต่อเลย นี่เราชั้นสามด้วยแล้ววังวังเวงด้วยนะบรรยากาศอ่ะ อ่าอ่าต่อเลยครับ
อ่าครับ
อ่ะโอเคแล้วทีเนี้ยผมหากระเป๋าตัวเองผมจำว่าผมจำได้ว่าวางในห้องตัวเองใช่ไหม
อ่า
อ่าอ่า
ผมผมคิดว่า เออมันจะแบบว่าเพื่อนเอาไปแล้วมั้ง พอเปิดประตูหน้าประตูปั๊บกระเป๋าแม่งตั้งอยู่หน้าประตู
เฮ้ย
พอเปิดประตูหน้าประตูปั๊บกระเป๋าแม่งตั้งอยู่หน้าประตู
เฮ้ย
มันอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ
กระเป๋า คือตอนแรกเข้าไปหาในห้องแล้วไม่เจอ
เอาแล้วเดี๋ยวตอนตอนตอนแต่ไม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 ่ตอนแรกตอนแรกเราเข้ามาแล้วไม่เห็นเหรอ
คือตอนแรกอยู่หน้าประตูคือมันไม่มีแล้วเข้ามาหาในห้องมันไม่เจอแล้วพอจะกลับออกไปอะเปิดประตูแล้วมันเจอกระเป๋าตั้งอยู่หน้าห้อง
เยี่ย
เฮ้ย
เอา
ขนลุกว่ะ
เอา
อ่ะครับครับ
เอาต่อต่อเลยครับ
ผมก็แบบอ่ะกระเป๋าตั้งหน้าประตูกูแบบว่าอ่ะชิบหายแล้วกูว่าแบบแม่งเล่นของกูแน่นอน พอเล่นของกูแน่นอนเสร็จปุ๊บกูแบบว่าอ่าเพื่อนแกล้งก็ตะโกนเลยเฮ้ยมึงอย่าแกล้งกูแบบนี้ดิวะ ยังไงโก็ก็ตะโกนใช่ไหม
เออ
แล้วมีเสียงเสียงเสียงด้านหลังอ่ะพูดออกมาไม่ได้แกล้ง
เฮ้ย
แล้วมีเสียงเสียงเสียงด้านหลังอ่ะพูดออกมาไม่ได้แกล้ง
เฮ้ย
เสียงผู้ชายผู้หญิง
เสียงเสียงเสียงผู้หญิงผู้หญิงครับ
เป็นเสียง ผู้ชาย
ว้าย
อายุประมาณวัยไหนครับอายุประมาณวัยไหน
ไม่ได้แกล้ง ประมาณสักยี่สิบต้น
เอาต่อเลยครับ
ๆเออว่าแบบ เชี่ยเอาละ ก็แบบตอนนั้นก็คือคิดว่าเพื่อนแกล้งบอกเพื่อนไม่ได้แกล้งบอกจริงเพื่อนเพื่อนแกล้งกูแล้วแกล้งกูแล้วกูบอกแกล้งกูแล้วอย่างเงี้ย
เพื่อนที่ไหนจะลงมาตอนตีสามอ่ะ
แล้วใครจะไปนั่งซุกอยู่ห้องนั้นวะที่เข้าไปก็ไม่มีใครน่ะ
แล้วมันมืดด้วย
มืดใครจะอยู่วะ
เนี่ย แต่พอพอแบบว่าเพื่อนแกล้งปุ๊บเราก็หันหันไปปุ๊บ
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยสูงประมาณสักเมตรเก้าสิบอ่ะ
ฮะคือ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 อะไรหมายถึงเอ่อชั้นสามมองไปข้างล่างเหรอ
ส่วนสูงสูงประมาณเมตรเก้าสิบ
คือเห็นเงานะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเงาเงาเงาอ๋อ
อยู่อยู่ไกลๆอ่ะ อยู่ไกลๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะสูงเมตรเก้าสิบ
อ่ะอันนี้อันนี้คือมองออกไปนอกหน้าต่างเหรอครับหรือตรงไหน
ในห้องเลย
หันหลังกลับไปมอง
เออ
โอ้ย
แล้ว อุ้ยแล้วแล้วแล้วเพดานมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
เพเพดานมันสูงสองเมตรครึ่ง
อ๋ออ่าอุ้ยสูงมากเลยนะเมตรเก้าสิบอะเอาไปถึงเงาที่เห็นแล้วครับในห้อง
เออเป็นเป็นเงาที่เห็นในห้องสูงเมตรเก้าสิบก็แบบว่า เออ เพื่อนเพื่อนแม่งแกล้งออกมาแล้วก็แบบว่า
ไม่แข่งโลไม่แข่งในเมตรเก้าสิบนั่นเงาห่าเลยวะน่ะ
ไม่มีเพื่อนอยู่ในนั้นหรอกเอ้ยน่ากลัว
เหี้ยแล้ว
แล้วเราก็แบบว่า
อ่า
หัน หันกระเป๋าเอ้ยหันไปหากระเป๋าเหยียดแมวกระเป๋าไม่มี
อ่า
เฮ้ย
อ่ะก็อ่ะเดี๋ยวนะคือคือคือตอนแรกตอนแรกคือเอ่อตอนเข้ามาแล้วไม่มีกระเป๋าแล้วไปหาในห้องแล้วไม่เจอเลยเดินออกมาแต่เจอกระเป๋าวางอยู่ตรงหน้าห้องใช่ไหม
แล้วพอหันกลับไปอีกทีก็ไม่เจอกระเป๋าแล้ว
และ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 จากนั้นอ่ะพอพอพอเห็นกระเป๋าแล้วก็แล้วก็ตะโกนว่าอย่าแกล้งกูแล้วจากนั้นมีเสียงใครก็ไม่รู้บอกว่าไม่ได้แกล้ง แล้วก็หันไป
อ่าครับ
แล้วก็เห็นเป็นเงาเมตรเมตรเก้าสิบแล้วพอพอหันมาดูอีกทีนึงกระเป๋าหายใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
อุ้ย
แล้วได้กลับเข้าไปอยู่ในห้องอีกไหมฮะหรือว่าขึ้นไปข้างบนเลย
เออแล้วแล้วอย่างนั้นเนี่ยต่อครับผมหลังจากที่ไม่เจอกระเป๋า
อ่ะ พออย่างเงี้ย ก็ มาใช่ไหมพอมาปุ๊บเราก็แบบว่า เราเราไม่หันแล้วเราแบบไม่สนใจแล้วแล้วเราแบบว่า
อืม
เฮ้ยอย่าแกล้งกูจะทำการบ้านกูจะเอาการบ้านเนี่ยไปทำ
เออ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 
ทีเนี้ย ก็แบบว่า พอ กระเป๋าหายไหม
อ่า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 
หัน พอหันไปปุ๊บมันจะมีบันไดอีกอันหนึ่ง
อ่าครับ
เป็นมีสองมันมีสองฝั่งเนาะใช่ไหม
ใช่มันมีสองฝั่ง
อ๋อก็
อ๋อ
มัน
เป็นบันไดหน้ากับ
ด้านหลัง
บันไดลง
บันไดหลัง
อ่าอ่าอ่าบันไดหน้าหลังอ่ะ
อ่ะ ก็ก็ไอกระเป๋านะไม่ตั้งอยู่ตรงบันได
เฮ้ย
เหี้ย ก็เดี๋ยวนะคือคือตอนแรกเรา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 เดินลงมาเราเดินบันไดหน้าหรือบันไดหลังที่เราเดินลงมาชั้นสามจากชั้นสี่
เรา เราเราเดินบันไดอีกอันหนึ่ง
ก็คือบันไดอ่ะบันไดหน้าแล้วแล้วแล้วพอเราจะกลับเราขึ้นบันไดหลังเหรอหรือยังไงหรือว่าเราแค่ไปเห็น
ไม่ เราไปกับบันไดหน้าเพราะว่าบันไดหลังอะปิดตาย
เออบันไดหลังเออ ยี่ก็รู้อะแล้วมันไปวางตรงนั้นได้ไงวะ
เออ
เฮีย แล้วมันเคลื่อนอ่ะ
เออ
กระเป๋าเดินได้
เรา เราก็แบบว่าเอ้ยเจอกระเป๋าสักทีก็เอากระเป๋าเอ้ยกระเป๋าอะมาสะพาย
อ่า เออเออ
พอสะพายเสร็จปุ๊บ
อ่าอ่า
แม่งจะกลับไปปิดประตูยึดแม่ไอ้คนสูงเมตรเก้าสิบแม่งยืนอยู่หน้าประตู
อุ้ยร้อน คือคือยืนอยู่หน้าประตูเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็แบบว่าอ่าไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนกูแล้วไม่ใช่เพื่อนแล้ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ก็แบบ
เก้าสิบอ่ะแล้วไงต่อ
ก็แบบ อ่าแล้วก็แบบว่า บอกว่าเนี่ย ผมจะมาเอากระเป๋าดีๆผมไม่มีคิดเจตนาอะไรทั้งนั้น
อ่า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 
แต่ถ้าเป็นผีจริงๆอ่ะ
อืมอืม
เออ ตอนนั้นก็คือไม่เชื่อผีอ่ะก็แบบว่าโชว์อะไรก็ได้
อ๋อไม่เชื่อ
เออโชว์อะไรก็ได้ที่จะเชื่อว่าผมเป็นจริงขอให้ไฟชั้นสามเนี่ยแม่งติดทั้งหมด
เฮ้ย
แล้วแล้วแล้วไงแล้วอย่างนั้นยังไงต่อไฟใช้ไฟชั้นสามติดเหรอครับ
เออแล้วตอนแรกก็รอรอประมาณสักสองนาทีสองนาทีก็ไม่ติด
แล้ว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 ได้ท้าใหม่ไหมเอ้ยได้บอกใหม่ไหมว่าขอให้ไฟติดขึ้นมาอีก
ไม่ ไม่บอกเลยว่าขอให้ไฟอ่ะไม่ติดทั้งชั้น
อ่าอ่าอ่าบอกไปแต่แต่เราสองนาทีไฟก็ยังไม่ติด
อ่ะ อ่ะรอสองนาทีไฟไม่ติดก็แบบอ่าไม่ใช่ผีแล้ว
อ่า
ปิดประตูเท่านั้นแหละ
อ่าไม่
ไม่ไฟดวงไหนไม่รู้ ที่อยู่ในห้องไม่ติดอยู่ดวงหนึ่ง
เฮ้ย
ว้าย น่ากลัว
ปิดประตูรถไฟในห้องเรียนติดใช่ไหม
อ่าแล้วก็กะจะไปปิดไม่ปิดไม่ได้
อ่าทำไม
ไม่รู้เหมือนกันพอปิดไม่ได้ปุ๊บเออปล่อยปล่อยไว้อย่างเงี้ยปิดประตูสนิทปุ๊บได้ยินเสียงล็อกแกรกไม่ติดทั้งห้อง
โอ้ยเหี้ย เรือผ้าออกเลยว่ะ
บอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากอ่ะ
อ่าแล้วแล้วแล้วจากนั้นเลยต่อพอปิดประตูแล้วไฟไฟไฟในห้องเรียนคือมันติดทุกดวงเลยใช่ไหม
ติดทุกดวงแล้วทีนี้บอกอ่ะโอเค
อ่าแล้วอ่า
ในเมื่อคุณโจอย่างนี้
อ่า
ผมก็จะเอาสิ่งตอบแทนนี่คือ พรุ่งนี้เช้าผมจะไปทำบุญ
อ่าทำบุญให้
อ่า ทำบุญทำบุญ
ทำบุญให้ก็ก็ก็เขาโชว์แล้วว่าเขามีอยู่จริง ผมเลยทำบุญให้ แล้วทีเนี้ย พอเวลาช่วงประมาณทีสองทีสามอ่ะก็ก็ไม่มีเรื่องอะไรเลย
ถ้าอยากรู้มันอ่าแล้วแล้วที่เราสัมผัสได้คือ คือที่เราเห็นอะเป็นร่างร่างผู้ชายเหรอ หรือว่าเป็นเงาเฉย
เป็น
หรือระบุได้ไหม
เป็นคนมีกล้าม
เฮ้ย
ไม่ใส่เสื้อ
เฮ้ย ใช่ใช่มีมีมีเสื้อผ้าไหม
ใส่แค่จงกระเบนตัวเดียว
ว้าย
เฮ้ยสีสีอะไรครับ
สีสีแดงครับ
เฮ้ย อันอันนี้ถ้าถ้ามองตัวตัวอะคือน่าจะเป็นโยมบาลนะ เราเราเรามีอาวุธมีอะไรไหมถืออะไรไหม
มีกระบองมีอะไรไหม
มีไหม
เออ มันมันมีนั่นแหละแต่ว่า
อุ้ย
มันไม่ใช่กระบองไม่ใช่อะไรมันเป็นเป็นดาบไทย
โอ้
ดาบไทย อุ้ยเหี้ยเลย
อ่าโอเคฮะเรื่องนี้ก็ถือว่า น่ากลัวอยู่นะ
เป็นเรื่องของห้องเรียนตอนตีสาม ซึ่งอันนี้อันนี้ไม่รู้นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคนะสำหรับเอ่อเรื่องราวของ คุณคาเวียร์นะครับผมนะพลทหารคาเวียร์นะกับเรื่องราวของห้องเรียนตอน
ห้องเรียนตอนตีสาม
ตีสามนะฮะที่ได้ไปเจอ กับเอ่อผีหนุ่มนะครับร่างยักษ์นะครับผมนะ ก็โอเคนะก็ขอขอบคุณคุณคาเวียร์นะที่มาเล่าเรื่องให้กับพวกเรานะครับชาวเกาะผีดังนะครับผมนะขอบคุณคาเวียร์มากครับขอบคุณมากครับ
ถือดาบ
ครับ
โอเคครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมว่าเจอกันเจอกันครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอให้ไฟชั้นสามเนี่ยแม่งติดทั้งหมด
เฮ้ย